大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับเหล่าซือแบมอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะคะ เรียนจีนสนุกจัง by เหล่าซือแบมนะคะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง天气นั่นเองนะคะ 天气นะคะ ในภาษาไทยนะคะ แปลว่าสภาพอากาศค่ะ วันนี้นะคะ เหล่าซือก็มีคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ที่เกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละวันนะคะ มาฝากนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ และออกเสียงตามนะคะ หนึ่งคำ เราซื้อจะออกเสียง สอง ครั้ง และครั้งที่สามนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ คือคำว่า 热 热 นะคะ คำนี้จะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนม้วนลิ้นเข้าไปแตะตรงเพดานนะคะ และออกเสียง 热 แปลว่าร้อนค่ะ คำต่อไป เหลิง เหลิง แปลว่า หนาวนะคะ อีกครั้งค่ะ เหลิง หนาว คำต่อไป หนวนขั้ว หนวนขั้ว แปลว่า อบอุ่นนะคะ หนวนขั้ว อบอุ่น คำต่อไป เหมิน เหมิน แปลว่า ร้อนอบอ้าว เหมิน ร้อนอบอ้าว คำต่อไปนะคะ ตาเหลย ตาเหลย ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า อีกครั้งค่ะ ตาเหลย ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า คำต่อไปค่ะ ตัวหยิน ตัวหยิน แปลว่า มีเมฆเยอะ ตัวหยิน มีเมฆเยอะ และคำสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า เซี่ยหยู่ เซี่ยหยู่ แปลว่า ฝนตก อีกครั้งค่ะ เซี่ยหยู่ ฝนตก ค่ะ เราก็ได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ เย่ เย่ ร้อน เหลิง เหลิง หนาว หนวนขั้ว หนวนขั้ว อบอุ่น เหมิน เหมิน ร้อนอบอ้าว ตาเหลย ตาเหลย ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ตัวหยิน ตัวหยิน มีเมฆเยอะ และคำสุดท้ายนะคะ เซี่ยหยู่ เซี่ยหยู่ แปลว่า ฝนตกค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ เราซื้อให้นักเรียนบันทึกคำศัพท์นะคะ เหล่านี้นะคะ ลงสมุดเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ และให้นักเรียนคัดหนึ่งคำ สามครั้งนะคะ มีตัวจีน พินอิน และคำแปลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ